เผ็ดขมเปรี้ยวกินในช่วงฤดูนี้มันจะช่วยทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดีที่เหมาะสม อาหารที่ไม่ควรกินก็คืออาหารรสจืดรสเย็นทั้งหลาย รวมทั้งรสหวานไม่ควรจะกินในหน้านี้ แล้วก็ ถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้ไม่สบาย หา อาหารที่มันมีรสเปรี้ยวเช่นแกงส้ม ต้ม โครงต้มยำต้มส้ม
แกงเลียง
แกงเลียงอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็
ยำปลาทู
น้ำส้มคั้น หรือไม่ก็แกงเดี๋ยวนี้ มันฮิตนะ fever นะแกงอะไรนะมะรุมแกงส้มมะรุมอะไร
ครับ
ที่จริงมะรุมเนี่ยกินมากไม่ดีนะคุณเพราะมันเป็นยาเย็นคนไข้มาวานมาหาฉันคนหนึ่งไงกินมะรุมมา6 เดือนแล้ว กินจนกระทั่งไม่เขาบอกว่าอยู่ดีๆมันชาปลายมือปลายเท้าสมควรนะ สมควรตายแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรไปกินทำไมอ่ะเขาบอกแล้วแพงด้วยนะเป็นแคปซูลเนี่ย มะรุมสกัด กินทำไมเขาบอกมันเป็นอาหารเสริมเสริมท่าไหนเนี่ยปลายมือปลายเท้าชามะรุมเนี่ยมันเป็นยาเย็น แล้วเป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆมันไม่ควรจะต้องกินในโดยเฉพาะคนที่มีธาตุน้ำเป็นเจ้าเรือนเนี่ยธาตุน้ำธาตุลมเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะกินมะรุม คือคนพูดก็พูดไม่หมดไงไอ้คนแนะนำให้กินก็มันจะขายของมันน่ะมันก็ดีทั้งนั้นน่ะเหมือนกับคุณหมอคนหนึ่งมาบอกให้กินฟ้าทะลายโจรเนี่ย ที่กินฟ้าทะลายโจรเสียหายไหมฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันมีสารเป็นมันมียาปฏิชีวนะชนิดหนึ่ง ที่สามารถมีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวนะ มันฆ่าเชื้อได้ในระดับหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันในมุมกลับมันก็เป็นพิษต่อตับถ้ากินยาวนาน กินต่อเนื่องยาวนานเขาไม่ได้พูดหมดเขาพูดแต่ว่ามันดีแต่ไม่พูดว่ามันไม่ดีอย่างไรนี่ตะบี้ตะบันทำให้ฟ้าทลายโจรกูไล่เก็บไม่ได้ตามถนนแล้วเวลา เมื่อก่อนนี้เวลาทำยาแก้ไข้ใช่ไหมฉันต้องมียา7 ชนิดอยู่ในยาแก้ไข้ เมื่อวานนี้ให้คนไปขอปกติไอ้บ้านนี้มันจะอุ้ยยกให้เลยเป็นแปลงๆเลย เมื่อวานไปเอามันบอกโล15แม่เครียดขึ้นมาทันที แล้วยาเม็ดหนึ่งมันใส่ชนิดเดียวที่ไหนมันตั้ง7 ชนิดอ่ะ โอ้โหโล15โล15แล้วมาตากแห้งมันจะเหลือสักกี่โล ซื้อสดๆนะโล15ถอนเองด้วยนะ เนี่ยมันเลยทำให้กูหายายากเลยตอนนี้ หลังบ้าน เมื่อก่อนนี่เก็บฟรี อู้ท่านไปเอาเพิ่มมันรกรุงรังเต็มไปหมดเดี๋ยวนี้มึงอย่าเข้ามานะ อะไรก็ไม่รู้นั่นกินได้แล้วฟ้าทะลายโจรที่เขากินเนี่ยเขากินสดๆเนี่ยเขากินตั้งแต่ใบที่1จนถึงที่7ถ้าเกิน7มันเป็นพิษต่อตับ เขาบอกไหมก็ไม่ได้บอกฟ้าทะลายโจรอย่างเดียวเลยกูอะไรก็โจรอย่างเดียวไม่ถูกไงมันแล้วเวลาเด็ดก็ต้องมีเวลาบอกด้วยว่าเด็ดฟ้าทะลายโจรควรจะเด็ดตั้งแต่เช้ามืดพอถึงแดดเลยเที่ยงไม่ควรเด็ดเพราะฤทธิ์ยาจะรุนแรงต่อตับ และมีผลต่อต่อมหมวกไต บอกไหมก็ไม่ได้บอกเล่นแต่โจรอย่างเดียวเลยฟ้าทะลายโจรกับผึ้งเนี่ยขายดีขายดีคุณสุนันทาก็นี่เมื่อกี้โทรสั่งเลยลูกน้องมาจูใหม่ แต่แกไม่ค่อยได้ขายแล้วแกมาแจก ไม่ค่อยได้ขายแต่ของหลวงปู่ไม่ได้ทำฟ้าทะลายโจรไม่ได้ทำ เพราะว่าเวลาหลวงปู่จะใช้ยาต้องคำนึงถึงฤทธิ์และรสของยาถ้าหลวงปู่จะใช้ยาฟ้าทะลายโจรก็ต้องใส่ยาตัวอื่นไปกำจัดฤทธิ์มันครับ คือกำจัดฤทธิ์และพิษของมัน ทำให้ฤทธิ์แรงแต่พิษต้องเบาลงอย่างนี้ จึงยาแก้ไข้หลวงปู่จึงใช้ยาตั้ง7ชนิด ในยาตัวเดียวกัน เพื่อสนับสนุนฤทธิ์และลดพิษที่มันมีอยู่ในพืชต่างๆให้ลดลงให้เป็นกลางถ้าอย่างนั้นเวลานี้ทุกคนอยู่กันเนี่ย ถ้าไอแต่ขั้นแต่คอเจ็บคอเนี่ย ฟ้าทะลายโจรสดๆล้างยอดมันเด็ดแล้วมาเคี้ยวแล้วอมกลืนอมแล้วก็กลืนค่อยๆกลืนน้ำลาย ทำอย่างนี้2 ครั้งก็หาย ถ้าเสลดมันตีขึ้นแล้วมีเสลดเหนียวเหนียวก็ไปชงน้ำขิงดื่มแต่น้ำขิงเนี่ยเมื่อเช้าหลวงปู่บิณฑบาตคนเขามากางร่มให้เพราะฝนตก แล้วเขาก็ถามว่าน้ำขิงเนี่ยมันแก้หวัดได้ไหมเราก็บอกเทียนน้ำขิงเนี่ยมันแก้ได้แต่ตอนมึงเยี่ยวก็หายหมดแล้ว น้ำขิงเนี่ยมันอยู่ได้แค่1เยี่ยว คุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นใครอยากจะกินน้ำขิงให้เป็นยาก็อย่าเยี่ยว อย่าเยี่ยว
อันนี้สูตรท่านเลยครับ เอาคุยกันอย่างนี้จริงๆครับ
อ้าวเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเพราะมันอยู่ได้แค่เยี่ยวไงเพราะน้ำขิงนี่มันจะให้ฤทธิ์ตั้งแต่ลำไส้ยันกระเพาะแต่มันไม่สามารถซึมเข้าไปในกระแสเลือด ถ้าอยากจะให้ฤทธิ์ของน้ำขิงซึมไปในกระแสเลือดต้องใส่ชาปูหรือไม่ก็ไพลหรือไอ้กระชายหรือข่า พิษมันถึงจะฤทธิ์มันถึงจะซึมเข้าไปในเลือดได้ถ้าไม่งั้นก็เยี่ยวหมด
หมายว่า
ก็กินแค่เยี่ยวไงบางคนบอกอุ้ยผมกินมาตั้งกี่ปีแล้วไม่เห็นมันดีก็คุณกินไว้เยี่ยวไงไม่ได้กินเอาไว้ใช้ถ้ากินไว้เป็นยาก็ต้องมีกระบวนการที่จะให้ร่างกายมันดูดซึมคือฆ่าฤทธิ์ของมันเพื่อให้ร่างกายมันดูดซึมเอา ไอ้ฆ่าพิษของมันและให้ร่างกายมันดูดซึมเอาฤทธิ์มาใช้ แต่นี่เราไม่มีไงเราใส่ส่งเดชไง คือโง่อะพูดง่ายกินแบบโง่ๆ แล้วคนพูดก็ไม่ฉลาดที่จะสอนเนี่ยหรือที่ทำให้โอ้โหฟ้าทะลายโจรหายากนี่เลิกจากไอ้ balloon fever มาเป็นฟ้าทะลายโจรไอ้โจร fever อีกแล้ว แล้วต่อไปมันจะอะไร fever อีก ใบบัวบกใบบัวบกนี่ก็เป็นยานะพวกไอ้อัลไซเมอร์ไอ้อัลไซเมอร์ไอ้สมองเสื่อมสมองฝ่อความต่ำตกต่ำจำไม่ได้ว่าเมียกูคนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันมีหลายคนเหลือเกินอย่างเงี้ยแต่อย่าถึงขั้นจำไม่ได้ว่าผัวกูคนไหนนะน่าเกลียด ถ้าถึงขั้นนี้เราไม่คบแล้วไม่มีใครคบด้วยแล้ว เขาให้กินน้ำใบบัวบกน้ำใบบัวบกก็อย่าไปซื้อที่ตลาดเขาคั้นน้ำแล้วก็ใส่ขันเข้าตะกอน มันเป็นพิษต่อเลือด ไม่ถูกเข้าคั้นเองคั้นสดๆกินใบบัวบกไม่ต้องคั้นก็ได้เอามาจิ้มกับกะปิหลนกับปลาร้าหลนเจ้าเจี้ยวหลนก็ได้หรือกินสดๆจิ้มกับน้ำพริกก็ได้แต่ใบบัวบกสมัยนี้ ไม่รู้เขาฉีดยาหรือเปล่านะ เมื่อก่อนนี้เราเก็บกันตามหัวไร่ไปนาเดี๋ยวนี้เขาฉีดยาเห็นใบมันโอ้โหอวบใหญ่ๆน่ากลัวเหมือนกัน แต่ใบบัวบกที่หลวงปู่ใช้อ่ะให้เขาเก็บมาจากป่าทองผาภูมิมันอยู่ริมน้ำมันก็เลยใบใหญ่แต่ว่าไอ้ที่เขาขายนี่ไม่แน่ใจ ก็ หาซื้อได้ก็กินแก้โรคสมองเสื่อม ความจำเสื่อมเนี่ยพวกที่นั่งๆเนี่ยเสื่อมทั้งนั้นนะ เสื่อมไหม เสื่อมไหม ใครบอกไม่เสื่อมมันเมื่อกี้เพิ่งจะสอนไปหยกๆว่าอะไร ปรัชญาของ อะไร
เห็นตรงถูกต้อง
แล้วถ้าใครบอกไม่เสื่อมฉันไม่เสื่อมเลยเป็นเรื่องอะไร
เนี่ยครับคือประเด็นที่เราคุยกันเมื่อช่วงเช้านะครับเราก็คุยกันอย่างออกรถมากๆนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็เลย ออกรถจริงๆออกรถจริงๆเดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งมองเดี๋ยวคุยกับญาติธรรมก่อน
ป้ายแดงไหม
ป้ายแดงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เมื่อเช้าออกรถจริงๆเพราะผมเรียนท่านหลวงปู่ไปนะครับบอกว่าเวลาผมนั่งรายงานข่าวเรื่องไข้หวัดใหญ่ 2009 เนี่ยเราต้องยอมรับนะว่ามันเป็นของใหม่แล้วมันก็ใหม่มาตลอดข้อมูลมันก็ไม่นิ่งสักทีณวันที่เรานั่งสนทนาธรรมกับท่านหลวงปู่เนี่ยมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงออกมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นความใหม่ของมันเนี่ยในที่สุดแล้วก็ยังเรียนท่านหลวงปู่ไปเมื่อช่วงเช้าบอกว่าจากสูงสุดก็กลับลงมาสู่สามัญก็ไม่พ้นสมุนไพรไทยท่านหลวงปู่จำได้ไหมครับว่าท่านหลวงปู่เคยให้หนังสือเล่มนี้ อาหารเก้ารส
อาหารเก้ารส
เล่มนี้ให้ผมที่เนี่ยที่เวทีเนี่ย
ฟรีใช่ฟรีใช่ไหม
ผม ฟรีฮะชอบมากแล้วอ่านตั้งแต่วันแรก
ชอบตอนที่ฟรีใช่ไหม
ชอบตรงที่ฟรีก็เลยได้ออกรถ ไม่หรอกฮะคือได้ไปแล้วเนี่ยผมก็มานั่งคิดผมจะหาข้อมูลจากไหน ในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเขาก็พยายามที่จะอิงเข้ามาอย่างที่ท่านหลวงปู่บอกฟ้าทลายโจรมั่งหัวหอมเห็ดหอมแกงส้มต้มยำแกงเลียงยำปลาทูอะไรพวกเนี้ยให้เราหันกลับมาสมุนไพรผมก็เลยนึกได้ว่าผมมีหนังสือเล่มนี้หลวงปู่ผมก็มานั่งเปิดอ่านจนหมดเลยนะฮะถึงได้รู้ว่าสิ่งที่หลวงปู่พูดแล้วก็สิ่งที่ทางคนที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องสมุนไพรเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่ในครัวอยู่ริมรั้วบ้านเรานี่แหละนะฮะเราก็เลือกหน่อยเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าบางทีมันก็มีสารพิษมีอะไรเยอะแยะแต่เราก็เลือกดูที่มันสะอาดแล้วเราไว้ใจที่เราจะบริโภคมันสิ่งที่ท่านหลวงปู่ได้อธิบายได้ชี้แจงมาเนี่ยมันอยู่ในนี้216 พืชสมุนไพรนะฮะแล้วมีอาหาร9รสไม่ใช่อย่างที่เรารู้จักกันคือเปรี้ยวหวานเค็ม จืดอะไรแค่นี้ใช่ไหมฮะในนี้มีขมมีฝาดมีเฟื่อนมีอะไรเติมมาอีกเต็มเลย
มีหอมมีหอมสุขุมมีร้อนรุนแรง
มีหอม แล้วคนที่เขียนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เขาใช้ชื่อว่าเท่าไม้แห้ง ฟังครั้งแรกเนี่ยนะผมก็ดูชื่อโดยเท่าไม้แห้งอาหาร9รส ผมว่าผมอ่านจบผมจะรอดหรือผมจะแห้งเหี่ยวเหมือนคนเขียน จนถึงตอนนี้ตอนเช้ากลับมานี่ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครเขียนเขียนได้ออกรถจริงๆออกรถยังไงรู้ไหมฮะออกรถหมายความว่าคือเขียนแล้วให้สรรพคุณเยินยอทุกอย่างเกี่ยวกับสมุนไพรเสร็จบอกบางตัวเนี่ยกินเข้าไป3วันหาย4วันดี7วัน ไม่หาย หลังจากนั้นก็ตายก็เขียนไปในนี้ผมก็บอกจะแนะนำทำไม อ่านจนจบแล้วนะ แต่ดีฮะแต่ดีเมื่อสักครู่มีญาติธรรมท่านหลวงปู่ฮาเรียนท่านหลวงปู่ไว้เลยว่าที่สวนลุมพินีมีญาติธรรมมาจากต่างประเทศนะฮะ
ว่า
พอจบรายการเสร็จเขาก็เดินเข้ามาขอดูหนังสือแล้วก็บอกว่าติดต่อทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิด้านนอกแล้วแต่ว่าหนังสือหมดเขาอยากจะเอากลับไปที่เมืองนอกไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน
เออ เหรอหมดเหรอ เออ
ขายดีมาก มีว่างแล้วใช่ไหมครับงั้นแจ้งกันเลยนะฮะหนังสือ9อาหาร9รส
เออก็ฉันให้คุณ100 เล่มอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็สงสัยเขาจะมาขอแจกด้วย100 เล่ม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมแจกผ่านทาง TGN ก็ได้ครับเพราะเขาดูทั่วโลกอยู่แล้ว
อืม
ตอนส่งมาลำบากหน่อย
ก็เอาไว้แจก
แจกในรายการ
ในช่วงรายการข่าวเหรอ
ครับ
โอเค
สยามเช้านี้ตอนเช้า6 โมง
อืม
ก็รอรับได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์6 โมงเช้า
เขาต้องโทรเข้าไปใช่ไหม
ถ้าใครอยากได้ ครับ เล่มนี้ ครับ นี่คือประเด็นที่เราคุยกันกลับมาที่วงสนทนาหน่อยได้ยินท่านหลวงปู่เกริ่นเอาไว้เรื่องของมงคล38ประการมีอยู่ข้อหนึ่งเรื่องของมงคลตื่นข่าว
อืม
ในภาวะแบบนี้ล่ะนะฮะเรื่องประเด็นข่าวเรื่องของกระแสข่าวลือวันนี้เราจะไม่แตะในสิ่งที่เราทั้งสองคนผมหนึ่งคนและอีกหนึ่งรูปชอบ คือจะไม่แตะเข้าไปกับข่าวลือเรื่องของการเมืองจะไม่เอาสีแบบนั้นเราจะไม่คุย เราจะคุยสีเดียวคือสีของความมีชีวิตนะฮะ
เดี๋ยว คุณขัด
ครับ
หม้อขัดไหเนี่ยมันขาวนะ แต่ขัดใจเนี่ยมันถึงเจ็บและตายเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหมไม่น่าจุดชนวน นะฮะแล้วนี่แหละมันจะเป็นเหตุ
ขัดใจขัดคอเนี่ยแหมมันขัดมันเจ็บตายฉะนั้นเลยเอาฉันจะยอมคุณสักครั้ง
ก็คือเรื่องของความเชื่อ
แต่อย่ามาจูงฉันไปแล้วกัน
เดี๋ยวมันก็วกไปจนได้ เรื่องของความเชื่อฟังแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับคนตื่นข่าว
ว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันท่านหลวงปู่เวลาเราอ่านข่าวหรือเราทุกท่านอ่านหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวนี้เวลาจะหาที่พึ่งสักอย่างหนึ่งจะกราบไหว้บูชาจะหาเหตุหาผลมาเชื่อมันไม่ค่อยมีหรือไม่มีตัวบุคคลให้เราเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้นะฮะอย่างล่าสุดเมื่อเช้าวานนี้มั้ง มีคนไปแห่ไปกราบไหว้หมูแฝดสยามอย่างนี้ เมื่อวันก่อนหวยจะออกเนี่ยไปกราบไหว้ต้นตะเคียนออกกล้วยกลางลำต้นเลย แน่นเป็นเครือเป็นร้อยเลยนะ แล้วก็แห่ไปกราบเห็ดสีทอง คือมันเยอะท่านหลวงปู่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราเองเป็นคนพุทธใช่ไหมฮะ ข้อธรรมะของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็สอนให้เราเชื่ออย่างมีเหตุมีผล แต่มันเกิดจากอะไร เป็นเพราะเราตื่นไปตามเขาตื่นตระหนกไปตามเขาไหมหรือว่าเป็นเพราะมันไม่มีคนจะให้เราเชื่อแล้ว
มันฉันพิจารณาอย่างนี้นะคุณบางคนในที่ไปเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อหรอกแต่ไปดูไง แต่เผอิญไปดูแล้วมันกรมันพาไป อ้าวมึงไหว้แล้วกูก็ไหว้วะเอาต่างคนต่างไหว้ <laughs> มันกรมันพาไปมันก็เลยพากันไปดูเหมือนว่าบุญถ้าถามว่าแต่ละคนเชื่ออะไรบ้าง เออ มันก็คงจะมีสักส่วนหนึ่งแหละที่เขาเชื่อเป็นจริงเป็นจังเอาเป็นเอาตายแล้วพวกส่วนเดียวนี่แหละมันกลายเป็นพลังใหญ่ในสังคม เป็นแรงผลักดันเป็นแรงจูงใจเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ไงเลยต้องหาวิธีการสร้างพวกพ้องเครือข่ายเพื่อให้ความเชื่อของเขาได้ขยายกระจายออกไปเขาจะได้อยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ก็อยู่สบายกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการขายความเชื่ออย่างหนึ่ง ธุรกิจขายความเชื่ออย่างนี้มันมีมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วสมัยก่อนนี่ในพระวินัยเขาห้ามไว้เลยนะ พระที่ขายความเชื่ออย่างนี้เช่นไปพูดกันว่า เราเป็นบุคคลบรรลุธรรมแล้วเราเป็นพระยาเจ้าแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแล้วหรือแม้ที่สุดก็คือเราเป็นคนที่เข้าฌานสมาบัติบรรลุ หรือไม่ได้พูดด้วยตัวเองว่าเราเป็นแต่ไปพูดว่า เมื่อวานนี้ผมเห็นพระองค์นั้นท่านวิเศษมากเลยเดินบนอากาศได้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเตรียมกันไว้รับหลังว่าเดี๋ยวผมพูดแล้วให้คน